ดูความเป็นอยู่ของผู้คนก็ต้องไปดูว่า คน local เขาไปตลาดเขาซื้ออะไรกินกัน 3TaoPaTiew ก็เลยพาไปดู2ตลาดเลยเช้าวันนี้ก่อนที่จะกลับไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง3TaoPaTiew ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เช้าวันนี้ก็เลยเรียกตีตี้ไปส่งตลาด ShuangMaJing จ่ายเพียง 9.6 หยวน ค่าแท็กซี่ของจีนน่ะถูกกว่าเมืองไทยอีกเนอะ
รถแท็กซี่คันนี้ ดีอ่ะ ติดแอร์ปิดกระจกเปิดแอร์ให้เรา ไม่งั้นร้อนชิบเป่งเลย แท็กซี่คันนี้เปิดเพลงฝรั่งด้วย ยามเช้าของผู้คนเมืองหนานหนิงก็มี ร้านขายพวกติ่มซำพวกอาหารเช้า
โอเค คนตื่นเช้าจะเป็นคนแก่
อันนี้วันหยุด วันนี้วันหยุด
อ๋อวันนี้วันหยุด
นี่มัน 8:30แล้วนี่มันวันอาทิตย์ไง
อ๋อมันเดินเงียบเงียบ
คนก็เงียบไม่เหมือนเมื่อคืนเมื่อคืนวัยรุ่นเต็มหมดรถมอเตอร์ไซค์จอดแบบเยอะมาก เช้านี้หมดแรงหลับยังไม่ตื่น
3 ทุ่ม 4 ทุ่มยังขับกันบูนบูนบูน
เรามาถึงตลาดแล้วนะจ๊ะ ตลาดเช้า ที่เมืองหนานหนิง
ตลาดชื่อ ShuangMaJing
ShuangMaJing
จิ้งจิ้ง
จิ้ง ShuangMaJing โอ้ดูคนนะก่อนนู่น ของกินนี่ลูกอะไรไม่รู้ 3.5
เปิ้ล
ดูราคานะจ๊ะ กล้วย สับปะรด แตงโม แล้วก็ไอ้เนี่ยที่เมื่อคืนเราซื้อกินอ่ะ แตงที่ห้างวอลมาร์ท ไม่รู้เขารณรงค์อะไรเขาแจกถุงน่ะ เนื้อ นี่ขายกางเกง ขายเสื้อผ้า
新年开业免费领礼品了，不要钱的。
นี่ขายแตง
อ๋อไอ้ลูกนี่คือแตงเราก็นึกว่าแตงโมลูกอะไรยาวยาว
นี่ฝรั่ง กินไหมเอ้ย
ทุน เราซื้อลูกละ25เนี่ย
ฟองเต้าหู้ มีผักแห้งไง รับรองแห้งจริงๆมาจากเมืองจีน มีเป็ดด้วย มีเป็ด มีไก่ เส้นก๋วยเตี๋ยว 13 หยวนต่ออะไรก็ไม่รู้ อาหารสด ทะเลของสดเนื้อ ทุเรียนก็มี
ขายหมูขายไก่
เป็ดไข่ กับหมูย่างวิทูล หมู อันนั้นอาหาร เย็นแน่พัดลม หมูกรอบ ขายของชำอยู่ตลาด ขายไอโฟนขายออปโป้ก็มีด้วยนะจ๊ะ
ตามซอยก็มี
เนี่ยตามซอยนี่อีกบลูเบอรี่ ขายลูกชิ้นทอด ขายก๋วยเตี๋ยว นี่ ขายก๋วยเตี๋ยวยัง ไม่มีขายโจ๊กอะ ก๋วยเตี๋ยวหมดเลย ขายขนม นี่ขายของทอดนี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่ใช่ป่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่พี่ทูล นี่
ไม่รู้กูใช่ทอดด้วยหรือเปล่าหมูทอด
มีกุ้งด้วย มีกุ้งทอดด้วย6 หยวน จี มีเต้าหู้มีเต้าหู้ทอดด้วย นี่ติ่มซำยังไม่มีเกี๊ยวนี่ เอาไปห่อ
มีแคล
ถ้าที่พักเป็นแบบว่า Airbnb อย่างเงี้ย <laughs> ก็คงได้มาซื้อของไปทำเนี่ย แต่ปรากฏว่าซื้อกินถูกกว่าไม่ต้องทำ นี่ขายน้ำขิง ยังไงบ้างล่ะ โอ้เห็นแล้วน่ากินน่ากินอ่ะ ตามตอกซอยๆก็เป็นตลาด แยกเข้าไปนะมีอาหารเช้าขายแต่มักจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ที่เห็นเขากินกัน นี่ขนม ก๋วยเตี๋ยว ปกติเขากินก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ได้กินโจ๊กกันว่ะ
มีอยู่ร้านหนึ่งเดี๋ยวไปพาไปกินโจ๊ก
เออ
ไม่ใช่โจ๊ก วันตัน
วันตัน เกี๊ยวน้ำอยากกินเกี๊ยวด้วย
นี่อะไรอ่ะดีงูเหรอ
ไม่รู้ มีงูด้วยลูกงู ไม่รู้ ห้างขายยาก็มาจ้าฟันปลอมก็มาจ้า ฟันปลอมก็มานะ ฝนตกปล่อยๆตอนนี้ขายตุ๋น ห้างขายยาก็มานะจ๊ะ อันนี้ขายขนม ฟันปลอมก็มาเองไม่ต้องไปหาหมอ กระทงกระทะ
แล้วพี่ต่อมาเห็นพี่ต่อจะซื้อไหม
ถ้าคิวต่อมาเห็นก็คิวต่อก็ต้องซื้อสิ ฝนตกล่ะ งานฟันปลอมก็มา อันนี้ลูกอะไรก็ไม่รู้ ถั่ว แก้ไอตาตะขาบ5 ตัวเลยของไทยขึ้นชื่อเลยนะเนี่ยคือเครื่องม้วนยาสูบตื้อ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  นี่เครื่องม้วนเลยนะเนี่ยนี่เครื่องม้วนอันนี้ใบยาสูบนี่ใบยาสูบนี่เครื่องม้วนที่ห่อม้วนเสร็จแล้ว อันนี้ก็ปฏิทินจีนเสื้อผ้า อันนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งกี้เราเดินฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินกลับอันนี้หล่อฮังกล้วย อันนี้ห่วยมั้งไม่รู้ อันนี้มีซีดีหนังเถื่อนมั้ง อันนี้ความเชื่อมีหมดเลย10 หยวน
หมวก หมวก
หมวกใบละ10 หยวน แต่ลายมันแบบ มีอันล่างเนี่ยสีสันๆนี่ค่อยชั่วหน่อย ใหญ่หน่อยป่ะ แต่มันใบเล็กนะ หมดจ้ะ 1.3 ต่อครึ่งโลเนาะตัวเนี้ย 5-6 บาทต่อครึ่งโลก็โลละ10 บาท ยำมง ที่เราก็คือว่ามีบทหูให้ด้วยนี่เป็ดไก่
สอง
นี่ไก่ต้ม หนังฟูกว่า อันนี้หมูย่าง น่ากินไหม ซอยดิสักซอยหนึ่งว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง อันนี้ปูก็มี นี่ปู ของสดจ้ะรอยกรอบมันจะกระเด็นนะรู้สึกแรงมันดีเหมือนกันเมื่อกี้มีคนถือปลายังไม่ กระเดกกัน เด้งขึ้นมา ห่านมั้งตัวเนี้ยใหญ่ๆอ่ะ เป็ดไม่รู้มีไข่ด้วย สดๆก็มาจ้า ไก่เป็น เนี่ยน่าจะเป็นตลาดของสดว่ะนี่เป็ด เนี่ยไก่ดำดำไปหมด ทะลุถึงกันเนี่ยโผล่ตรงนี้ อันนี้ขาย ของใช้ในครัว ไข่กุนเชียง มาดูสิเขามุงร้านเนี้ยมุงอะไรอ่ะ
เห็นยำ
อ๋อขายยำ
ไม่รู้ยำอะไร
นี่ปลาทอดที่เรากินนี่พี่ดูน68ปลาทอดเค็ม เนี่ยซอยมันเชื่อมไปเชื่อมกันหมดอ่ะเป็นเหมือนใยแมงมุมเลยอ่ะ นี่ไก่ทอดตัวอะไร
ของทะเล
ของทะเลเป่าฮื้อมั้งอันนั้นนะอุ้ยซอย แต่เนี่ยคือตัวอะไรหนอน กุ้ง ตลาดของคนโลคอล มีทุกอย่างค่ะหาได้ทุกอย่างหมดเลยนี่เรากำลังจะแวะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอด มันคือทำก๋วยเตี๋ยวเส้นสดอ่ะมันแป้งแล้วก็ลงไปเหมือนข้าวเกรียบปากหม้ออ่ะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวหลอดก็เหมือนที่เต็งเคยกินอ่ะ ราดๆแล้วก็ เอาผักโรยอย่างเงี้ยแล้วก็ม้วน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  เราจะแวะซื้อไปกินที่ห้อง
สรุปไม่ซื้อ เพราะว่าถ้าเราสั่งแล้วต้องสื่อสารกับคนขายผ่านแอปนะ รับรองคนต่อคิวอ่ะ มองหน้าแน่เลยว่าชักช้า ผ่านก็แล้วกัน
ลูกเกดมั้งไม่รู้ถั่วงอก คนนั่งเด็ด
ว่านี่คืออะไรครับ
อันนี้คืออะไรไม่รู้
แตงดอง
นี่ป้ายนี้บอกพริกโลละ3 หยวนต่อกิโล15 บาท โอ้ my god บ้านเราแม่ง เนี่ย6 หยวนต่อกิโล6 3 6 5 30 บาทบ้านเราโล60 บาท70 บาท10ก็มี โอ้ยผักเผือกบ้านเราทำไมโคตรแพงเงี้ย
พิราบมากินนะคะนกพิราบ
มาช่วยมากินเมืองไทยหน่อยสิ <laughs> เยอะไปหมด หมากก็มีนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรนะครับ
ลองชิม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 มันคือเผือก นี่หนุ่มชั้น
这个是桂花，桂花糕，
หนุ่มชั้น
都是16块钱。
อันนี้รากอะไรไม่รู้ พริกดูมะเขือซะก่อน7 5 35 35ต่อโลบ้านเราลูกเงี้ยหูยแค่หูก็มาจ้าเดี๋ยวนี้แค่หูส่องภาพเลยนะจ้าโอ้โห เยอะขนาด งานแก้หู
ให้ดูว่าแก้หู
โอ้โหคนต่อคิวเพียบ เบเกอรี่ก็มาจ้า เสื้อผ้าก็มี รองเท้าก็มี ขนุน50 บาทต่อไม่รู้ขนุน50 บาทป่ะแต่มันมีเม็ดไม่เหมือนบ้านเราก็ไม่ได้แง่เม็ดให้
ยังไม่จุใจใช่ไหมล่ะ 3TaoPaTiew จะพาไปดูตลาดติดแอร์ HuaYuan อีกที่นะ ตามไปเลยจ้า
เราเรียกตีตี้แล้วเราก็รอรถมาแล้วก็รู้เบอร์ตลาดเนี่ย9366สีขาว ใกล้มาแล้วมันจะบอก เห็นไหมนี่จะบอกอย่างนี้ ฝนตกเปาะแปะอากาศร้อนอบอ้าว นั่งตีตี้ เขาไม่เปิดแอร์ จะบอกเขาให้เขาเปิดเขาบอกไม่เป็น น่าสงสาร ขนมนี่มันมีไส้เผือกนะถ้าคนชอบกินเผือกนะโอ้โหเต็มเต็มเลยเผือกจริงๆถ้าคุณยายมาด้วยหรือคุณยายอยู่นะโอ้โห ของชอบกันเลยล่ะ เพราะว่าเผือกที่เนี่ย ครึ่งกิโล 1.8 หยวนน่ะ แต่เราชอบกินหัวไชเท้าอะอยากกินกอกล้วยยังหาไม่เจอนะกอกล้วยอะ ที่นี่มอเตอร์ไซค์เป็นไฟฟ้าหมดไม่งั้น สมัยเมื่อ 20 ปีก่อนที่แล้วมั้งเมืองจีนประสบปัญหา PM 2.5 เขาแบบใช้วิธีการแบบพ่นน้ำทุกอย่างนะ แล้วนี่ก็อีกวิธีการหนึ่งคือมอเตอร์ไซค์หรืออะไรเงี้ยเป็นรถไฟฟ้าหมดรถยนต์อะไรเงี้ย รถมลพิษ
เฝอเวียดนาม
คือ
เฝอเวียดนาม
ตลาดเดียวไม่จุใจต้องไปเลยสองตลาด
เนี่ยตลาดเนี่ยดู
อันนี้ตลาดที่มันอยู่ในอาคารนะอันนี้ นี่เรามาตลาดอยู่ในอาคารสะอาดสะอาด อันนี้ติดแอร์นะจ๊ะ นี่อันนี้ปูพื้นกระเบื้องไง ร่องน้ำมีฝาปิดจะมีเนื้อสัตว์ ติดแอร์แต่เขาทำได้อะที่แบบ ไม่ได้สกปรกอะฝาปิดน้ำเนี้ยหนูเหนือไม่วิ่งมาเปี้ยนเปี้ยนเหมือนบ้านเรา ผักเผือกก็มี ไอ้ถามว่าคนหนาแน่นไหม สู้ตลาด local ที่เป็นโล่งๆอะไม่ได้ เราก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ ค่าเช่าหรืออะไรไม่รู้เราไม่รู้ อันนี้ของทอดนี่
ของทอดเลย
นึ่งเหมือนกับที่นั่นอ่ะก็มีเหมือนกับที่ตลาด local อะแหละ ผักเผือกเป็ดอะไรเงี้ย มีอาหารสดด้วย ให้เปรียบเทียบสองตลาดเลยนะ
มีขายเต่าด้วย
เขากินเต่าปลา กุ้งนี่กุ้ง กุ้ง กุ้ง กุ้งที่แบบเหมือนมีกล้ามเหมือนปู ไม่แต่ให้ดูเขาบริหารจัดการเห็นปะ เขาไปปูกระเบื้องแล้วก็นั่นแต่ก็ขายอาหารสดนะไม่ใช่ไม่ขาย เพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างว่าตลาดไม่ต้องสกปรกไม่ใช่ บริหารจัดการเท่านั้นจ้ะ อันนี้ขายติ่มซำ นี่อันนี้ขายติ่มซำวิทูลเป็นกระบะเงี้ยติ่มซำแน่นอนเราตามหาเสี่ยวหลงเป่านะตั้งแต่จิ๋วใจโกมันก็คือซาลาเปาแต่เป็นลูกเล็ก
นี่อันนี้อะไรไม่รู้
这是核桃包，
เฮ้ยเถา
เปา
ลองส่องดู อ๋อของหนึ่ง
这是燕麦包，
อ๋อ
这些也好吃啊。
อ๋อ
ขนมมันนี่ขนม
对，还有这些发糕，这些也好吃啊。
อ๋อ
ขนมแป้ง
ลงแป้ง ไทกัว ยิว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 นี่
有吗？
ยิวไทกัวยิว ร้านเกี๊ยวนะจ๊ะ โอ้ยร้อนเหลือเกินขอแอร์นะ อ่ะไปแล้วนะจ๊ะจบการรีวิวตลาดเช้าของคน local